ปลาซิวหน่อยครับผมเครื่องแกงครับพี่น้องบรรยากาศอาหารการกินอย่างละห้าสิบบาทครับผมบรรยากาศครับ
เอาเงินเงินเงิน
ส่วนท่านเนี่ยบักสมครับพี่น้อง สมกิโลละห้าสิบบาท สามโล
เจ็ดร้อยหกสิบเหรอ
กระเทียมหอมนั่นนี่ครับผมบรรยากาศครับ กระเทียมพริกผงเทียมถุงละสิบบาทนี่ครับพี่น้องพริกผงครับผม อาหารการกินสองสองผงครับสวัสดีครับพี่น้องมาพบกับสี่แยกสี่แยกภาพอร่อยตลาดนัดไทยลาวครับผมตลาดนัดไทยลาวมีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับมีอยู่สองวันครับพี่น้องอู้เขาอู้น้ำสองฝั่งโขงครับสี่แยกสิพาไปเบิ่งอาหารการกินครับโอ้ย มะม่วงแซยิมครับผม พี่น้องธรรมะทดสอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกมิเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปติดตามเราชมกันด้วยครับอาหารอูเขาอูน้ำตามฤดูกาลอาหารสองฝั่งไทยลาวครับผม อ่ากระปุกกะทิบ่แม่
ค่ะ
กะทิเป็นถุงในถุงนะครับพี่น้องอาหารการกินครับผม มะกล้วยหอยครับผมส่วนเท่านี้ มะม่วงซุปกันครับพี่น้องกิโลละแปดสิบบาทมันน่าจะเป็นมะม่วงแก้วครับ หมักบวบครับผมโซนเท่านี้อาหารการกินครับ มัน อาหารการกินครับหนูนาครับบักกล้วยตำส้มครับ หนูนาหมักกล้วยเป็นดีเลยผู้สนับสนุนครับ
เดียว อันนี้ไม่เอา เอาเอาเอา
โอ้แต่สะอ่อนหอยเหมือนครับผม ยอดไว้ขายดีครับช่วงนี้ ยอดไว้เขียด มีทั้งเขียดมีทั้งอึ่งนำ <laughs> อึ่งผสมมานำเนาะแม่เนาะ <laughs> ผักกะเหลายังมีหลายครับช่วงนี้ หมากไข่ อาหารการกินครับ
บ้านนาถอนหมู่ที่ห้าตำบลนาถอนอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม วันนี้ราคาโรงงาน
ส่วนนี้กินปลาคอที่เพิ่นสำแลแล้วก็มีครับผมปลาคอมันครับผม อาจารย์อาจารย์เลยจานละเจ้าบาทครับหน้านี่ จานละห้าสิบบาทครับผมไข่บดแดงมันส่วนน้อยยังเป็นไข่ฝากอยู่ครับ บรรยากาศอาหารการกินครับผม อืม เขียดหอยเป็นจานจานละยี่สิบบาทครับบักบัวก้อนละยี่สิบบาทป้าแต่สะอ่อนครับผม อาหารการกินครับ สวัสดีครับหน้าโอ้ยขายดีบ่มื้อนี้ มาพักพักลางขุมเนาะครับพี่น้องแล้วสะเลาดินครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเอิ้นบ่คือกันหันหน้าครับบางทีเพิ่นก็เอิ้นอีกแบบนึง บางคนก็เอิ้นผักสะเลาดินบางคนเอิ้นผักลางขุมครับผมอาหารการกินของหนาเนาปลาครับ
ต่างกัน
ปลาคอครับผม ปลาคอกิโลละร้อยห้าสิบปลาคอปลาไหลครับ มาตัว ปลาไหลครับตัวสดๆเลย เขียด
อันนี้มันสู้เถอะเถอะเถอะ
เป็นถุงถุงละห้าสิบบาทครับอาหารการกินครับผม
สองขีดละ
ปลาไหลยังสดๆเลย
ไข่มดแดงเด้อจ้าเขียดเด้อจ้าห้าสิบบาทเด้อจ้า
นะผมมาสายๆครับ ทั้งไข่บดแรงครับพี่น้องไข่บดแรงไข่ก็เป็นยังไข่แฝด
ไข่มดเด้อจ้า ไข่มดบ่แม่
มักพริก
ไข่รีดกองละเก้าบาทสามกองห้าสิบจ้า
มักพริกเพื่อเป็น
ไข่ตื่นห้าสิบบาทยังไม่กลับ
กองในนี้จะทั้งเขียดครับผมเขียดไม่มีหลายอยู่พี่น้องเลย แต่สะออนเขียด
เขียดบักเพชรเด้อจ้า
เป็นคู่เลยคู่จานคู่ละห้าสิบบาทครับ อาหารการกินเขียดหน้าไข่บดแรงครับผม
ไว้ไม่ได้ขาย
บรรยากาศครับ
โอ้ย
ตลาดนัดไทยลาวพี่น้องมักนาวเพิ่นเฮ็ดฟางเป็นถุงมีถุงยังมีครับมักนาวมักแตงครับผมส่วนเท่านี้ อาหารการกินครับ
เร็ว
อืมผู้สนับสนุนเพิ่น กุ้งกล่องละยี่สิบบาทครับ
นี่นะแบบเอาเป็นโลโลเจ็ดสิบบาทนะเป็นโลเด็กได้หลายได้ เดี๋ยวนี้คือเป็นโลโลเจ็ดสิบบาทนี่ห้าบาท
ไข่บดแรงไข่ฝาด
นะ ได้ไหม
ปลาแม่น้ำโขงมีหลายครับผมส่วนนี้บรรยากาศผู้สนับสนุนเพิ่นถั่วดินครับผม เอ่อถั่วดินยังมีหลายครับกิโลละสี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อสู้ท่านี้
จ้าบาทพอจะว่ามา
อาหารการกินครับ
ร้อยกี่เสียงเมื่อ เอาไม่ทอด
หมากถั่วดินครับหมากถั่วดินครับ กิดินโลสี่สิบบาทครับผมอาหารการกินครับเป็นถุงมีถุงกิน ปลาแห้งหมากถั่วดินยังมีหลายครับผมทรงส่วนเท่านี้ ข้าวโพดบาน
ปล่อยนะไว้สุดไว้เป็นยังไงแม่
ปลาดอกไข่บดแรงครับ ไข่บดแรงลูกต่อครับผม อาหารการกินตามฤดูกาลเลยนะพี่น้อง น้ำตาลสดครับ น้ำตาลสด มัดละมัดละห้าสิบบาทครับพี่น้องมัดหนึ่งมัดละห้าสิบบาทครับ หนังเค็มนอสารครับจานละห้าสิบบาทนี่ครับแม่ของนำเข้าจากพี่น้องเมืองเมืองลาวครับผมอาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้องปลาลุดปลาหลาด เพิ่น เฮ็ด กระด้างครับ ที่เพิ่นหั่นเดียวก็มีจานหมดแดงจานละ ยี่สิบบาทครับผม หอย อาหารก็กินหลายแห้งครับผมนอสานนี่เอาไปเกมไปออมใส่คุ้มใส่หนังหมูสามสันครับน้องเอาแซ่บ มีทั้งหอยครับผม หอยผักด่างขมยังมีหลายครับพี่น้องผักด่างขมครับผม อาหารการกินครับเขียดที่เพิ่น ลวกมาแล้วก็มีอาหาร เขียดแห้งครับพี่น้องสุดแกงมันครับผม หน่วยเป็นถาดเลย เป็นจาน เป็นจานจานละจักบาทครับหน้าเนี่ย จานละห้าสิบบาทครับผมบักกะบุกก็ยังมีหลายเด้อพี่น้อง บักกะบุกตลาดนัดไทยลาวครับอาหารการกินครับพี่น้อง หลายหลายบัดข้าวโพดบานครับผม มะเขือยังมีหลายครับมะเขือถุงละยี่สิบบาท มะเขือช่วงนี้มะเขือถูกทั้งเขียด ผัก ขี้เหล็กที่เพิ่นต้มแล้วก็มีครับ อาหารการกินหลายแห้งครับผม แมลงครับกล่องละห้าสิบบาทครับผม
เอากองละสี่สิบไปบ่เอาบ่ได้ ใช่ป่ะ
ปลาถูกปลาปลาแม่น้ำโขงครับผม แต่สะออนครับปลาที่มันซ้ำแดงก็มี แนะนำมันนี่ขายเบบ่ครับ อืมหาบริการกินครับ สุดท้ายจะเป็นเครื่องแกงครับพี่น้องเครื่องแกงเห็ดนางฟ้าครับเครื่องหน่อไม้แกงจานจานละห้าสิบบาทครับผมอูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงครับพี่น้อง
นี่
ปลานิ่น
นี่
ปลาใน ทำให้สดๆเลยครับผม อ่าตัวปลาในเลยสดๆเลย
เออผู้ใช้น้ำหลายโต
กิโลละจักบาทครับอีแม่เนี่ยแม่เนี่ย
โลละร้อย
โลละหนึ่งร้อยบาทขึ้นนะบ่ครับ
ผักหอมยาย
แม่ที่ได้สดๆเลย ทำให้สดๆเลยพี่น้อง
ข้าวอีเท่า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เฮ็ดให้คือเก่า
เออ นาง
ปลาในครับผม
ปลาคือเอาใจ
ปลาในปลาเผาบ่ครับพี่น้องอาหารการกินครับ อ่าทำให้กล้วยสดๆเลย
จ้า สี่ถุงก็ได้
พี่น้อง สี่แยกพระรถตลาดนัดไทยลาวครับ พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับคลิปนี้เอาไว้สนิทนะครับคลิปนี้ไว้สนิทคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม